สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนที่รักทุกท่าน วันพฤหัสนี้ เทพพระสยาม จะยังขอเสนอ พระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นการเก็บตกนะครับ สำหรับที่ท่านเห็นอยู่นี้ คือพระปิดตา พิมพ์พิเศษ เป็นพระบรรจุกรุนะครับ หลวงปู่เอี่ยมท่านจะสร้างแล้วแจก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนำไปบรรจุกรุนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับ จนกรุแตก ถึงได้รู้ว่าหลวงปู่เอี่ยมบรรจุกรุไว้ องค์นี้เป็นพิมพ์ชะลูดใหญ่ครับ สวยสง่างามมากครับ ชมครับ ความเก่าของเนื้อพระ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ท่านสร้างน้อยมาก ไม่ไม่ใครได้เห็นหรอกครับ สร้างน้อยมากครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษครับ แต่ไม่ได้บรรจุกรุครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ต้อ หลังนูนนะครับ หลังนูนครับ พิมพ์พิเศษนี้สร้างน้อยมากครับ จะได้เห็น ยากมากที่จะได้เห็น นี่แหละครับ องค์ต่อไป แปลกนะครับ ด้านในเป็น พระปิดตา ผงพุทธคุณนี่ครับ แล้วก็ถักด้วย ได้โสรสมงคล รอบองค์พระอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ด้านในเป็นพระปิดตาครับ ท่าน จะลง ชันโรง ผสมรัก ไว้หนามากครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังครับ อย่างนี้ถือเป็นสุดยอด พุทธคุณครับ เพราะได้โสรสมงคล เป็นสิ่งที่ เป็นมงคลอันสูงสุดครับ นี่แหละครับ มีที่แขวนด้วย ต่อไปครับ องค์นี้เป็นยุคหลังนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อกลิ่น วัดสะพานสูง ลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยม สร้างครับองค์นี้ครับ ความเก่า จะด้อยกว่าหลวงปู่เอี่ยมครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังครับ นี่ครับ หลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูง สร้าง ท่านสร้างน้อยมากครับ และจะมีอีกท่านหนึ่ง คือ หลวงพ่อทองสุข ลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยม สร้างเช่นเดียวกันครับ สร้างจำนวนมาก นี่แหละครับ ต่อไปองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ชลูดนะครับ ท่านมา หาผมสภาพนี้ครับ แสดงว่าเจ้าของเก่าเขา ขูดเอา ชันลงและลักออกหมดครับ นี่แหละครับสภาพเดิมๆ ออกจาก แบบมา ท่าน จะใช้ชันโรงผสมรัก หรือผสมสีน้ำตาลสองอย่างแค่นี้ครับ คลุกเคล้าเข้ากันดี ทาปิดเนื้อพระไว้ครับ ไม่ได้จุ่มรัก อย่างว่านะครับ ใช้ทาครับ ทุกองค์ นี่เลยครับ ด้านหลังครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ